จอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่ทำไม่ทำ
ไม่ไม่
เออเออลองเล่นแบบเมื่อกี้เล่นนิ้วเดิมนี่ เล่นนิ้วเดิม
นิ้วพ่อมึงบอกว่าไม่เกี่ยวกับนิ้ว
ก็ใช่เล่นนิ้วเดิม
ถ้าเอาใหม่นะทุกอย่างอยู่ที่คำพูดของเขาจอห์นนี่เป็นคนอังกฤษ เวลาจะสั่งให้จอห์นนี่ทำอะไรต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษจอห์นนี่ถึงจะยอมทำดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ นั่นควายเลย
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษ
โอ้ยเบื่อเซ็งโอ้ย
งงงงอะดิ
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษว่า
คุณน็อตครับ เดี๋ยวคุณสอบไม่ติดเตรียมทหารแน่เลยครับ
จะทำอะไรต้อง สั่งภาษาอังกฤษ
น็อตไม่สอบติดไม่ติดเตรียมทหารแน่
สั่งภาษาจอห์นนี่เป็นคนอังจอห์นนี่เป็นคนอังกฤษทำอะไรต้อง บอกภาษาอังกฤษ อะไรวะ นี่เร็ว
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษ
เอามึงเล่นกูดิ
เอาใหม่เอาใหม่
เล่นหลายๆครั้ง
นับนิ้วตอบนะจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ ทำไมไม่ทำอ่ะมันก็เริ่มใหม่ไม่ใช่เหรอ
ทุกอย่างอยู่ที่คำพูดของเขาเขาเฉลยตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ
ไม่ได้พูดกับกูเลย
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษจอห์
ใช่ไหมส้มเขาเฉลยตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหม
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษจะทำอะไรต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษ
นนี่เป็นคนอังกฤษเวลาจะทำอะไรต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษ
จอห์นนี่ถึงจะทำ
อ่ะดูขออีกทีได้ไหม
มันอยู่ที่การนับป่ะ
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษนะเวลาสั่งต้องสั่งภาษาอังกฤษจอห์นนี่ถึงจะทำ จอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่
<laughs> ปุ่มโดนว่ะ
ทำไม่ทำทำ
ดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำทำไมอ่ะขออีกทีได้ไหมขออีกทีเนี่ยมึงก็ไม่เฉลยดู
ดู
มึงจะเล่นทำไม
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
มันเกี่ยวไหมว่ามันชี้ตรงนี้กับชี้ตรงนี้อ่ะ พี่ขอดูอีกทีได้ไหม เกี่ยวไหมเนี่ย
ชี้ให้ช้าด้วย
เฮ้ยได้ยัง
ดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ทำไม
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
ไอ้อีกรอบดิอีกรอบดิ
นิวร้านก็อยู่
กูจะกลับไปใช้ที่บ้านแล้วจอนนี่
เดี๋ยวก่อน
จอห์นนี่ทำไมจอห์นนี่ถึงไม่ทำ
มา บอสมึงเจอกูคิดดิ จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษ
เออ
อะไรจอห์นนี่ฝรั่งเศสไอ้สัส
บอกเป็นคนอังกฤษ
จอห์นนี่ฝรั่งเศส
จอห์นนี่เป็นคนฝรั่งเศส
เออแดก
จอห์นนี่เป็นคนอังกฤษจะทำอะไร
ฝรั่งเศ ส
เศษฝรั่ง
บอกชื่อ
เฮ้ยเกี่ยวแล้วดูขออีกที
เขี้ยวแล้วเหรอ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำไม่ทำ
ไม่ทำดู
นั่น
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
ทำจอห์นนี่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 
นั่นใช่เลย เฉลยเลยเร็ว
อย่าใช้เฉลยเราต้องคิดเอง
เมดูไม่ดูนับนิ้วเล่นกับกูเนี่ยไม่ดูเลยดูหลับตาเลยเนี่ย
จอห์นนี่จอห์นนี่ จอห์นนี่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 
ทำ เอาเล่นเนี่ยปิดตาเลยเนี่ย
ดูต้นนะดูจอห์นนี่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 
ทำมันเนี่ยทำ เออเห็นไหมไม่ดูเลยเห็นไหมปิดตาเลยเนี่ย บอกแล้วไม่เกี่ยวนับนิ้ว
เอ้า
ไหน
ไอ้เฮียนี่ข้องใจ
ตอนนี้
เขาเป็นใจดีจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
อ้าวเข้าใจปะเนี่ย
ไม่เข้าใจ
นั่น โอ้
กลับไปนอนกินแล้วนะ
น็อตเอ้า
รู้ยัง
รู้เฮีย
มดก็หาวิธีหลอก
โอ้โหเร็วขนาดนี้
เฮ้ยคิดออกแล้วรู้ขออีกที
ดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำ ไม่ต้องทำอ่ะตอนนี้ไม่อยากทำหรือเปล่า
ก็ที่ร้อยแล้วอ่ะ
เคยถามจอห์นนี่ไหมว่าเขาอยากทำหรือเปล่า
ปูมบ่นอะไรปูม
ขวางโลกที่หายแล้วคนหา
ตอนนี้คนอังกฤษ
คนหาไม่มี
ตอนนี้เป็นคนอังกฤษ
ทำอะไรแล้วบอกเป็นภาษาอังกฤษ
เออ
ตอนนี้เห็นจะทำ
แล้วไงครับ
ถ้าไม่บอกเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็ไม่ทำ
เออ จอนนี่เป็นคนฝรั่งเศสบองจูนะ
นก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 
ไอ้ปุ่ม
จอนนี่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 ทำไม่ทำจอนนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ท
จอนนี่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 ทำไม่ทำ
เหมือนเป็นคนบ้า
จอนนี่จอนนี่
จอนนี่ไม่ท
จอนนี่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 ทำไม่ทำ
ำฮะ
จอนนี่จอนนี่จอนนี่
ไม่มีหรอก
จอนนี่จอนนี่ทำไม่ทำ
เฮียจอนนี่
จอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่ทำไม่ทำ
ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำดูจอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำดูจอห์นนี่จอห์นนี่จอห์นนี่ทำไม่ทำ
ทำ
เข้าใจยัง
ยัง
อย่าง <laughs> ควาย
ไม่
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำไม่ทำไม่ทำดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่จอห์นนี่เราทำตามเลย
ไม่ทำ
ดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
จอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ทำ
ไม่ทำ
ไอ้น็อตของขึ้นแล้ว
จอห์นนี่ตายหรือยัง
ไอ้ติ๊งถามกูดิ
เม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 
เร็ว
ดูจอห์นนี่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 ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
ตายกูว่า
ตายมึงสอบไม่ติดแน่ น็อตรู้สึกไงครับที่ตอบไม่ได้เฮียน็อต
กูถ่ายมั่ง
อ่ะ นี่เดี๋ยวกูให้ดูนะมึงตอบกูนะจอห์นนี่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 นี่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 นู่นนั่นนี่โน่น
ไม่ทำ
ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เฮ้ยมึงถ่ายนู่น
ไม่ทำ ไม่ทำไม่ดูปากเร็วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
ทำไมเนี่ย
ตอนนี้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 ทำไม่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 ทำ
ทำไมอ่ะ
ดูตอนนี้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 ทำไม่ทำทำตอนนี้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 ทำไม่ทำทำไม่ทำไม่ทำ
ตอนนี้เป็น
ตอนนี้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 ทำไม่ทำ ไม่ทำ ทำได้ไง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่